แฟนๆ Coreball Cafe ครับ เมื่อคืนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ของ ลีกยุโรปฮะโดยเฉพาะที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะถือว่าเป็นวันปิดที่สนั่นหวั่นไหวที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับลิเวอร์พูลครับได้อเล็กซานเดอร์อีซักนะฮะกองหน้าทีมชาติสวีเดนของนิวคาสเซิลจนได้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์แน่นอนครับนี่เป็นสถิติการซื้อของรายใหม่ทันทีครับหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์และสี่ตัวบนของลิเวอร์พูลนะครับจะเป็นอีซักซาร่าเวียสเอกีเตเก้ครับน้าแมวบอกเลยฮะนรกแตกเมื่อคืนคุณบอบูบอกว่าได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแน่ลิเวอร์พูลและซีซั่นหน้าจะเป็นสามสมัยซ้อนด้วยเอาอย่างนั้นเลยนะฮะแต่ที่น่าเสียดายสำหรับหงแดงครับก็คือกรณีของมาร์คเกฮีทำท่าจะมานะ สองสามทุ่มนี่ยังไงมาแน่ครับ มีตรวจร่างกงร่างกายนะครับสุดท้ายก็พลาดไปเพราะว่าพาเลสดันเปลี่ยนใจนะครับเนื่องจากว่าหาเซนเตอร์ตรงใหม่ไม่ได้เพราะฉะนั้นดีลสามสิบห้าล้านปอนด์ครับพังพินาศเลยฮะและต้องมาว่ากันใหม่เดือนมกราคมนะฮะจริงๆแล้ว นั่นหมายว่าเกฮีคงเซ็งเหมือนกันครับเพราะว่ามีการอัดวิดีโออำลาแฟนบอลพาเลสไว้แล้วด้วยนะฮะไอ้น้องไก่ของน้าแมวก็มีได้แลนเดลโคโลมูอานี่ยืมมาหนึ่งซีซั่น ตัวนี้เล่นทางซ้ายก็ได้หน้าเป้าก็ได้เพราะฉะนั้นแนวรุกสเปอร์จะเป็นมูอานี่ชาบิซิโมนส์คูดุสโดยมีริชาริซอนนะยืนเป็นหน้าเป้าโดมินิกโซลันกี้เป็นตัวสำรองไว้ก่อนนะ นิวคาสเซิลก็ได้ครับโยอันวิสซ่าครับมาจนได้ครับจากเบรนท์ฟอร์ดห้าสิบห้าล้านปอนด์ก็เป็น ก่อน deadline เท่าไหร่รู้ไหมฮะสามสิบวินาทีก่อนประกาศตัวโอ้โหสุดยอดเลยฮะและสังเกตไหมฮะนักเตะที่งองแงกับสโมสรสุดท้ายเป็นผู้ชนะครับทั้งอีซักทั้งวิซ่านะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สมใจฮะได้จารุจิดอนนารุม่าครับมาจนได้ครับโกทีมชาติอิตาลีของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับแมนยูก็ได้โกใหม่นะเซนเน่เลเมนส์จากรอยัลอันทเวิร์ปฮะในเบลเยียมฮะ สิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์ก็โอนาน่ากับบายินดีมึงใส่สนับตูดไปแล้วกันนะฮะอายุยี่สิบสามปีเซ็นสัญญาห้าปีจริงๆนะแมวมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้อยู่ในฐานะที่ต้องมาเสี่ยงอะไรกับโกคนใหม่นี้แล้วนะฮะถ้าเป็นน้าแมวนะยังไงก็ตามฮะทุ่มสุดตัวให้เอมิเลียโนมาร์ติเนสแต่ว่าเขาตัดสินใจอย่างนี้มาก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะฮะฟอเรสครับยืมอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกจากอาร์เซนอลได้นะครับเบรนท์ฟอร์ดก็ยืมลิสเนลสันจากอาร์เซนอลเหมือนกัน เจมี่วาร์ดี้ครับเมื่อคืน confirm นะครับย้ายไปเกโมเนเซ่ครับในเกาโชเซเรียอาอิตาลีและบาเยิร์นมิวนิกในที่สุดก็ยืมนิโคลัสแจ็กสันจากเชลซีจนได้ครับวิลล่าก็ถือว่าได้ตัวดีนะได้ฮาวิเอลเลียตตัวนี้นะแมวชอบเลยยืมหนึ่งซีซั่นออปชั่นซื้อสามสิบห้าล้านปอนด์นะจากลิเวอร์พูลครับและยังได้เจดอนซานโชหนึ่งในสี่กุมารของแมนยู ไปอีกคนหนึ่งครับ ด้วยสัญญายืมตัว สรุปแมนยูเคลียร์สี่เทพบุตรออกไปหมดแล้วนะฮะจตุรเทพอย่างแรดฟอร์ดก็ไปบาร์เซโลนาครับ อันโตนี่ครับไปเรอัลเบติส อเลฮันโดกานาโชครับมาเชลซี และเจดอนซานโชครับไปแอสตันวิลล่า อันนี้คือดีลหลักๆนะฮะตกหล่นดีลไหนไปต้องขออภัยนะครับ เอ่อถ้าแม่ไปดูว่าลิเวอร์พูลพอได้อเล็กซานเดอร์อีซักแล้วเป็นยังไง เพราะเขายังเป็นเต็งหนึ่งอยู่นะ สิบ จ่าย สิบสาม นะฮะ โดยมีอาร์เซนอลเป็นเต็งสองแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแปดจ่ายสิบห้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหนึ่งจ่ายหกครึ่ง เชลซีหนึ่งจ่ายเจ็ด สี่ทีมนี้จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกันนะโดยลิเวอร์พูลนี่เป็นต่อชัดเจนเลยครับ ส่วนสเปอร์ของน้าแมวอยู่ที่ หนึ่ง จ่าย สามสิบสาม และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งจ่าย สี่สิบ นะฮะ เดี๋ยวเราลุ้นเกมทีมชาติกัน แล้วเดี๋ยวกลับมาเตะในวันเสาร์ที่ สิบสาม วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ครับ ก็ประมาณเกือบเกือบสองสัปดาห์นับจากนี้นะ ส่วนฟุตบอลในวันนี้ก็จะเบาลงโดยปกติอยู่แล้วนะครับนั่นเราต้องพาไปที่บอลเนชั่นแนลลีกของอังกฤษหรือว่าดิวิชั่นห้าครับ มองไปที่ สาม ตัวนี้นะครับฟอเรสต์กรีนเหนือก็บานเลยฮะจะบุกไปชนะมอร์แคมป์โยวิลทาวฮะน่าจะทำได้ดีที่บ้านของโซลีฮาวมัว และเซาท์เอ็นยูไนเต็ดครับจะบุกชนะวิลสโตนครับเป็น สาม ทีมเยือนนะฮะสำหรับดิวิชั่นห้าในคืนนี้นะฮะฟอเรสต์กรีนโยวิลทาวและเซาท์เอ็นยูไนเต็ดครับ